สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้น้องผักกาดน้องข้าวหอมไม่ได้มาด้วยนะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับรีวิวสินค้านะครับ เป็นมีดครับเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มีดครับ ใกล้จะเข้าหน้าหนาวว่าวก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ มีดที่จะรีวิวนะครับมีดวันนี้เป็นมีดเหล็กเทพนะครับเหล็กเทพ ฟังดีๆฟังชัดๆนะครับเหล็กเทพนะครับ นี่ เหล็กเทพนะครับ นี่นะครับเหล็กเทพ เหล็กเทพตัวนี้ก็คือเหล็ก K สามห้าสาม เป็นเหล็กของเยอรมนีนะครับเหล็ก K สามห้าสาม เหล็กของเยอรมนีนะครับนี่ เป็นเหล็กแข็งนะครับเหล็กต้านสนิมนะครับ ก็ ใช้เหล็กตัวนี้แล้วมันจะไม่ค่อยมีสนิมมี มีครับแต่ว่ามีน้อยนะครับตามที่ช่างบอกนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยใช้เหล็กเทพครับเพราะว่าเหล็กเทพมันมีราคาแพงถ้าช่างตีออกมาแล้วมันจะราคาแพงครับ ก็เขาบอกว่าเป็นเหล็กเทพเหล็กของเยอรมนีนะครับเหล็ก K สามห้าสาม มีความแข็งมากกว่าเหล็ก ตลับลูกปืนประมาณสามเท่านะครับตามส่วนผสมของคาร์บอนนะครับ นะครับ ต้านสนิมก็จะเป็นส่วนผสมของอะไรล่ะของโครเมียมหรือเปล่านะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ เป็นสนิมได้ยากนั่นเองนะครับนี่เหลื่อมขาวเลยนะครับช่างขัดมานะครับ มีความแข็งนะครับมากกว่าเหล็กตลับลูกปืนสามเท่านะครับ เหล็กตลับลูกปืนก็แข็งกว่าเหล็กแหนบอีกสามเท่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แข็งกว่าเหล็กแหนบประมาณหกเท่า นะครับเหล็กนี้แข็งเพราะฉะนั้นเมื่อมันแข็งมันสามารถรักษาคมได้ดี นะครับคมมันสิ อยู่ทนอยู่ด้นถ้าฝนเทนึงก็อยู่ได้ด้นนะครับกลัวเหล็กแหนบประมาณหกเท่านะครับ อยู่ได้ดีกว่าเหล็กตลับลูกปืนอีกสามเท่านะครับอะไรมากเหล็กแหนบเหล็ก เอส ยู พี เก่าซุปเก่านะครับแล้วก็เหล็ก ตลับลูกปืน แล้วก็เหล็กแบริ่ง ค่อยมาเหล็กตัวนี้นะครับเนาะ เค สามห้าสาม นะครับ เราก็มาดูกันเลยครับ รายละเอียดของมีดครับนี่ตรงนี้ตีโดยช่างช่างเอกครับ อาจารย์เอก เมืองแพร่นะครับบ้านร่องฟองเมืองแพร่เป็นแชมป์มีดอิเนบ นะครับรุ่นอายุห้าสิบปีอัพคนล่าสุดที่สนามโคราชนะครับเพิ่งแข่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่เท่าไหร่เนาะยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ช่างเอกได้แชมป์ นะครับ มีดอีเน็บ นะครับ แชมป์ประเทศไทยนะครับ รุ่นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้น ส่วนรุ่นทั่วไปนี่เป็นช่างเจ๊ก ช่างเจ๊กจากปากช่องโคราชได้แชมป์ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นฝีมือของอาจารย์ อาจารย์เอก หรือว่าช่างเอกที่ได้แชมป์มีดอีเหน็บประเทศไทยนะครับ ตีโดยช่าง ช่างเอกนะครับ ฝีมือของมีดแชมป์ประเทศไทยครับ เล่มนี้นะครับ เหล็ก K353 เหล็กต้านสนิม ของเยอรมนีนะครับ มาดูสเปคกันก่อนนะครับนี่ K353 ครับ ใบมีดนะครับ เฉพาะใบมีดยาว ยี่สิบห้าจุด จุดห้าหรือจุดสามหรอครับ มันสิบนิ้วนะครับ ผมวัดดูดิ วัดดูครับ มีดนี้ใบเฉพาะใบครับ ยาวสิบนิ้วกว่าๆนะครับ สิบนิ้วพอดีครับ มันยี่สิบห้าเซนกับอีกสามมิลนะครับ สิบนิ้ว ยาวสิบนิ้วนะครับ หนาครับ ความหนาของใบมีดนะครับ ไม่ใช่สันมีด หนา หกจุดสาม เซนนะครับ หกจุดสาม เซนติเมตรนะครับ เกือบ หกจุดห้า ครับ หกจุดสาม ส่วนสันหนานี่ สันหนาสุด ตาลายครับ ประมาณ หก มิลครับ หกเจ็ด มิล ประมาณ เจ็ด มิล สันหนาสุด เจ็ด มิลนะครับ ใบยาวสุดนี่ สิบ นิ้ว ยี่สิบห้าจุดสาม ครับ ใบกว้างสุดตรงนี้นี่กว้างสุดนะครับ หกจุดสาม เซนติเมตรนะครับ ด้ามไม่รู้ยาวเท่าไหร่ ด้าม เอาจากนี้ไปนะครับ สุดเลย ด้ามนะครับ ด้ามยาว ยี่สิบ นิ้วครับ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนนะครับ ห้าสิบเอ็ด เซนนะครับ ด้าม หรือว่า ยี่สิบ นิ้ว เฉพาะด้ามนะครับ ใบต่างหากครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ ประดู่ เอ้ย ไม่ใช่ประดู่ ไม้มงคลครับ ไม้พยูงนะครับ พยูงดำเลยนะครับเนี่ย ดมกลิ่น กลิ่นพยูงนะครับนี่ ด้ามไม้พยูงนะครับ ด้ามไม้พยูง ไม้มงคลนะครับ ใครมีไม้นี้ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ น้ำหนักมีดรวมด้ามแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ ก็ ส่วนราคาที่จะบอกตอนท้ายนะครับ ว่ามันราคากี่บาทนะครับ สั่งประมาณเกือบสองอาทิตย์ นะครับ ถึงได้นะครับ อาจารย์ก็ตีประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ ส่งหลังแข่งว่าไงครับ หลังแข่งที่สนามโคราชถึงได้ส่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากรีดกระดาษกันว่ามันจะคมไหมนะครับ วันนี้จะกรีดกระดาษแล้วก็เหลาไม้ไผ่โชว์ ฟึด คมมากเลยครับฟึด ฟึด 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 โอ้คมมากเลยครับได้ยินเสียงไหมครับ ครั้งเดียวขาดเลยครับ ไม่มีสะดุดครับ ไม่มีสะดุดครับ มีดนี้คมจัดนะครับอย่าให้เด็กเป็นมีดที่คมที่สุดตั้งแต่ซื้อมา เล่มนี้คมที่สุดนะครับ จากการตัดกระดาษหรือก็เสียงกระดาษเสียงสัมผัสกระดาษ มันเสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับมันฟึด เสียงเบามากเลยครับฟึด แต่ว่าขาดไปแล้วกระดาษครับ นะครับ คมจัด คมจัดนะครับเหล็ก K สามห้าสาม เด็ก แข็งต้านสนิมจากเยอรมนีชุดชวด ชวด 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 เอามาทำว่าวเกรดพรีเมียมนะครับเกรด super super premium นะครับเพราะว่า ว่าวที่ทำจากมีดเล่มนี้ต้องเป็นว่าวที่ นะครับเอาไว้วิ่งเองนะครับไม่ให้ใคร นะครับไม่ได้ขายด้วย ถ้าขายก็คงจะราคาแพงเพราะว่ามีดเล่มนี้ราคา ยังไม่บอกครับยังไม่บอก มีดตอกที่ราคาแพงที่สุดที่ผมซื้อมาและก็เป็นมีด ที่แพงที่สุดที่ซื้อมาตั้งแต่ซื้อมีดมานะครับเล่มนี้ เฉลยเลยก็แล้วกันนะครับราคา สองพัน บาทถ้วน รวมค่าส่งนะครับ ตีโดยแชมป์ประเทศไทยอาจารย์เอก ล่องฟองเมืองแพร่นะครับจังหวัดแพร่นะครับอาจารย์เอกล่องฟอง จังหวัดแพร่นะครับเหล็ก K สามห้าสาม เหล็กต้านสนิมจากเยอรมนีนะครับราคา สอง พัน บาท สองพัน บาทนะครับ สนใจก็สอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับท่านใดอยากจะได้มีด นะครับแค่ใบแค่นี้เลยครับ สองพัน นะครับถ้าใบใหญ่กว่านี้ก็ สามพัน สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นใบมีดตอก ใบมีดตอกก็ สองพัน ครับเดี๋ยวเราจะมาเหลาไม้นะครับ วันนี้จะเหลาไม้ไผ่โชว์เด้อพี่น้อง ไม้ไผ่ที่จะเหลาเป็นไม้ไผ่สีสุกแก่นะครับ ก็จะทดสอบการเหลา นะครับเดี๋ยวเอากล้องมุมกล้องลงสักหน่อยจะทดสอบการเหลานะครับว่าจะทำ ทำจมูกควายหรือว่าดังควายว่าวควายเลยครับ แต่ว่ากลัวมีดบาดมืออยู่ครับเพราะว่ายังไม่เคยจับมีดนี้ถนัดถนัด โอ้ดีเลยครับนี่ ฟืด ออกแรงไม่เยอะครับ ดึง นะครับ มีดกินเนื้อไม้ดีมากเลยครับ ไม้ไผ่นะครับนี่ มีดกินเนื้อไม้ได้ดีมากเลยครับ มีดมีความคมจัดนะครับ แล้วก็สามารถรักษาคมได้ดีเพราะว่าเป็นเหล็กแข็งนะครับ เหล็ก เค สามห้าสาม ก็เป็นเหล็กแข็ง นะครับ แต่ผมเห็นเหล็กแข็งอีกอันหนึ่งที่เขาไปแข่งกันแล้วไปฟันแล้วมันหัก เพราะว่าเขาบอกว่าช่างบอกว่ามันชุบไม่ได้นะครับ ชุบไม่ได้ก็คือ ชุบอุณหภูมิไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าชุบข้างนอกไม่ได้ไปชุบโรงงานนะครับ ก็คือเหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด นะครับ แข็ง แข็งกว่าอันนี้อีกนะครับ แต่ว่าตียากกว่าครับ อื้อหือ กินเนื้อไม้ดีมากเลยครับ ผมบอกเลยว่าเล่มนี้นี่ คมมากเลยครับนี่ ต้องหาถุงมือใส่เวลาเรานั่นถ้าพลาดเดี๋ยวโดนเลยนะครับ เล่มที่แล้วผมพลาด ซื้อมีดจากช่างไม้อาจารย์ไม้นะครับ นาวอน นาวอนนิวาสนะครับ แกะรีบแกะอยากเห็นมีด มีดบาดมือครับ เล่มนี้ผมก็เลยใช้ความพยายามในการแกะที่ใจเย็นครับ แกะแบบใจเย็นๆนะครับ อืม การเหลาก็เหลาแบบใจเย็นๆ เพราะว่าเป็นมีดใหม่เรายังไม่คุ้นมือ แต่ว่ามีด มีดกิน กินเนื้อไม้ดีมากเลยครับ ก็เหล็ก เค สามห้าสาม เนาะ แล้วก็เป็น เป็นเหล็กที่แพงที่สุดตั้งแต่ซื้อมา ก็ถือว่ามีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดตอกที่คมแล้วก็ดีที่สุดณตอนนี้ที่ผมมีนะครับ แต่มันอาจจะมีเหล็กเทพอื่นๆอีกเช่นเหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด นะครับ เหล็ก Chipper Steel นะครับ หรือว่าเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ เอ็น หกเก้าห้า นี่ก็เป็นเหล็ก เหล็กแข็งเหล็กต้านสนิมที่ มีค่าความต้านสนิมสูงสูงมั้งสูงสุดมั้งสิบกว่า สิบเท่าไหร่สิบแปดไหม เป็นเหล็กสเตนเลสนะครับ เอ็น หกเก้าห้า นะครับ ก็ไม่ทราบว่าราคา ยังไม่เคยถามช่างว่าถ้าถ้าตีเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า แล้วจะราคาประมาณไหน แต่พอดีผมชอบเหล็กนี้ เหล็ก เค สามห้าสาม ก็เลยลอง เค สามห้าสาม ก่อน ถ้าใช้แล้วชอบผมอาจจะสั่งเพิ่มอาจจะเป็นมีด มีดเหน็บ หรือว่ามีด มีดแลมโบ้ นะครับ มีดโบวี่ นะครับ อยากบอกว่าคมจัดนะครับนี่เล่มนี้แป๊บเดียวก็เหลาแต่งนะครับไม่ได้เหลาแบบ รีบ นะครับ อืม เหลาดีครับ ยอมรับว่าเป็นมีดที่มีดตอกที่ดีที่สุดณขณะนี้นะครับที่ ที่ใช้งานนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้ครับไม่หนักมากเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไป ถ้ามีดเบานะครับมันจะ มันจะเหลาไม้ที่แข็งแข็งไม่ได้ครับมันจะเหลาไม้ใหญ่ไม่ได้เนาะเพราะว่า น้ำหนักมีดมันไม่ได้มันก็สู้สู้กับน้ำหนักของไม้ที่เราเหลาไม่ได้ มันจะเหลาได้เฉพาะไม้ที่เล็กๆหรือว่างานเก็บรายละเอียดเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดใหญ่แบบนี้มันจะเหลาได้ทั้งงานเล็กและงานใหญ่นะครับ มีข้อดีข้อเสียครับ มีดใหญ่อาจจะเสียนิดนึงก็คือมันหนักแต่เล่มนี้ไม่หนักมากนะครับไม่หนักมาก คมจัดนะครับ สามารถ เก็บงานได้นะครับ ว่าจะเหลาไม้นี้เอาไว้ทำจมูกควาย จมูกว่าวควายนะครับ ว่าวควายปีนี้ก็ทำไปประมาณ สามสี่ ตัวแล้วแต่ยังไม่ได้ติดพัดลมครับ มีควายสองเมตรควายเมตรแปดสิบแล้วก็มีควายเมตรหกสิบนะครับ เป็นก้านลานทั้งหมดครับ เป็นว่าวควายก้านลานนะครับ โอ้ ชอบนะครับ โอเคครับ โอเคครับเป็นมีดที่คมจัดนะครับสมกับราคา สองพัน บาทนะครับเล่มนี้ สองพัน บาท ด้ามไม้พยูงดำไม้มงคลครับไม้พยูงดำนะครับเหล็ก K สามห้าสาม ต้านสนิมนะครับเหล็กแข็งเหล็กต้านสนิมของเยอรมนีนะครับ ไม่ใช่เหล็ก ธรรมดานะครับไม่ใช่เหล็กแหนบหรือว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับ หรือเหล็กซุปเก้าหรือเหล็กแบริ่งอันนี้มันสูงกว่าเหล็กแบริ่งนะครับแข็งกว่า ต้านสนิมดีกว่าแล้วก็แพงกว่า <laughs> เท่านี้ สองพัน บาทครับคิดดูถ้าเป็นมีดเล่มใหญ่ๆกว่านี้ก็ ประมาณ แปดเก้า นิ้วหรือสิบนิ้วก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทที่ช่างขายกันนะครับเห็นเขาขายลงขายกัน แต่ว่าถ้าชุบ ถ้าไปชุบ เขาเรียกว่าชุบโรงงานเนาะที่ผ่านเครื่องเขาจะมีเครื่องให้ความร้อนแล้วก็ไปชุบน้ำมันที่โรงงานมันจะราคาแพงขึ้นไป แปดเก้าพัน บาทถึงหมื่นนะครับถ้าไปชุบโรงงานอันนี้ไม่ได้ชุบโรงงานน่าจะไม่ได้ชุบโรงงานเป็นชุบช่างชุบเองครับก็เผาเตาไฟแล้วก็เอาออกมาชุบกับน้ำมันนะครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับเพื่อให้เรานำเสนอคลิปดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับในคลิปนี้ก็ K353 เหล็กเทพ มีดเทพนะครับเหล็กเทพเคยเห็นไหมครับเหล็กเทพเคยจับไหมนี่ผมจับมาแล้วนะครับเหล็กเทพโดยฝีมือของอาจารย์ช่าง เอกชอเอกครับนี่เขียนสัญลักษณ์ชอเอกตรงนี้นะครับชอเอกแชมป์ประเทศไทยนะครับคนล่าสุด มีดอีเหน็บรุ่นอายุห้าสิบปีขึ้นครับ ครั้งครั้งที่สี่สนามที่สี่ที่เพชรบุรีรู้สึกว่าท่านจะได้สอง สองแชมป์หรือเปล่าครับห้าสิบขึ้นแล้วก็รุ่นทั่วไปนะครับแต่ว่าที่โคราช ครั้งนี้รุ่นทั่วไปเป็นช่างเจ๊กจากโคราชครับ ปากช่องอำเภอปากช่อง ผมสอบถามเขา บอกว่าใช้มีด เอส เค ดี สิบเอ็ด เหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด ชุบ ชุบจากโรงงานครับ นะครับ ชุบอบจากโรงงานก็คือเอาไปชุบให้โรงงานเขาชุบให้อบให้นะครับไม่ได้ชุบด้วยตนเองเพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานนะถ้าชุบจากโรงงานมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเตาอบสุญญากาศอะไรของเขาก็จะมีเนาะ ฝากช่องน้อยๆด้วยครับข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้ก็มารีวิวมีดเหล็กเทพครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายทกสครับบ๊ายบายทกสครับสวัสดีครับ